ทางตันครับ เคลียร์ทางก่อนครับ ดูลักษณะทางก่อนว่าเราจะไปได้ไหม มีคนมีพละกำลังเอาก้อนหินมาขวางทางรถไว้ เราจะเดิน หรือว่าเราจะเอารถเข้าไปครับ เจ้าของที่เนี่ย จะไม่อยากให้เราเข้าไปข้างใน ถ้าเราเข้าไปข้างในเนี่ย เราจะมีโทษหรือเปล่าไม่รู้ว่าบุกรุกสถานที่เขาอะไรเงี้ยฮึนี่มันรถอะไรเนาะมันจะไปได้ไหมเนี่ยเขาอนุญาตให้เราเข้าไปไหมเอาฝรั่งด้วยสวัสดีครับ พี่ตรงนี้มันเข้าไปได้ไหมมันมีหินกันไว้นี่
มันเคยมันเป็นทางสาธารณะนะเนี่ย
ฮะทางสาธารณะ
น้ำมา น้ำมาไหนอ่ะเอ้านี่เอาไปช่องนี้
อ๋อทางนี้เข้าไปได้อะครับอ๋อแต่
ฮัลโหล
มันมีหินกั้นไว้นี่เขาไม่ฟ้องเราเหรอครับ
มีก้อนหิน
ฮะไม่ฟ้อง
ทางสาธารณะ
เอาอย่างนั้นผมขออนุญาตเข้าไปพร้อมกับพวกพี่ได้ไหมอันนี้คือ
ครับว่า
วิ่งวิ่งได้ปกติเลยใช่ไหมพี่
ปกติครับตรงเส้นเนี้ยถ้าดูจากแผนที่ที่กรมที่ดินชี้มา
อ่า
ตรงนี้คือเส้นเส้นปกติที่เรา
ปกติที่เข้าไปได้
คือคือวิ่งกันมาเป็นสิบปียี่สิบปีละ
เอาเราก็ตามพี่เข้าไปครับนี่อันนี้ปัญหาอะไรกันเอาเจ้าของที่หรือเปล่านี่อันนี้คือเจ้าของที่ไหมยังไงเนาะอ๋ออันนี้คือเส้นทางเดิมเวลาเราเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นเส้นทางสาธารณะอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ เมื่อก่อนมันจะวิ่งตามเนี่ยแล้วขึ้นไป
อ๋อ
อ่าแล้วตอนนี้ว่า
อ๋ออันนี้คือเส้นทางสาธารณะบ่
เอาต้นไม้มาชุดนี้
อ๋อนี่คือเอาต้นไม้มาใช่ไหมพี่
ใช่ใช่สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้นี่เอาต้นไม้มาใช่ไหมครับโอ้
ครับ อันนี้ช่างเจี๊ยบที่นี่รุ่นแรกๆที่ปลูกเขาไผ่มาเป็นยี่สิบปีนะ
อ๋อครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาเอาเอาเขาจะไปปลูกต้นไม้เราก็ตามเข้าไปแต่จริงๆเส้นทางตรงนี้เนี่ยมันคือเส้นทางสาธารณะ
ก็ ก็ สาธารณะ เดี๋ยวเอาแผนที่ให้ดูก็ได้
และ อันนี้คือเป็นพื้นที่ป่าเลยใช่ไหมแล้วอันนี้เขาเขาเขาบุกรุกนี้เขาไม่ผิดเหรอ
ใช่ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า
อืม
มันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเขาก็ป่าเราก็ไม่รู้อ่ะเขาก็บอกเขาไม่ได้อยู่ในที่ป่า
อืม อืม
แต่เราก็วิ่งมาเป็นสิบปียี่สิบปีเราก็รู้ว่าตรงนี้เป็นป่าแล้วป้ายป้ายปลูกป่าแปลงปีสี่แปดอ่ะ
อืม อืม อ่า
เนี่ยก็ก็ลงท้ายเนินนี่ไปเอง
อ๋อ
ลงท้ายเนินนี่ไปก็มีแปลงปลูกป่าสามร้อยไร่
แต่มันมีป่าไหม
ก็มันมีแต่ป่ายางเนี่ย
อ๋อแปลงปลูกป่าเขาปลูกป่ายางไว้เดี๋ยวเราจะไปดูครับว่าแปลงปลูกป่าที่หน่วยงานรัฐเนี่ย
มีป้ายปีงบประมาณนอกปีงบประมาณเป็นแปลงปลูกป่าบางละมุงแปลงที่สาม
เออ
เอ่องบประมาณปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดเขาเขียนว่านอกปีงบประมาณ
เออ เออแต่ไม่แปลงชื่อแปลงปลูกป่าแต่
ใช่มีป้ายชัดเจน
ป่าก็คือป่ายาง
ก็ขึ้นมาห้าสิบเมตรก็เป็นป่ายางหมดผมก็เลยงงสามร้อยไร่มันอยู่ตรงไหน
เออ
อ่า
เดี๋ยวไปดูกันครับว่าหน่วยงานที่เขาใช้งบประมาณปลูกป่าแต่สุดท้ายป่าที่มาปลูกนี่ก็คือป่ายาง
เนี่ย
พื้นที่ปลูกป่า ด้วยงบประมาณเท่าไหร่ไม่รู้ ปีรหัส สี่แปด รหัส เก้าสามศูนย์ จำนวน สามร้อย ไร่ที่เราขับรถผ่านมาเมื่อกี้ก็เป็นป่ายางหมดแล้วครับ ก็อันนี้
ห่างกันไม่ถึงห้าสิบเมตร
อันนี้ก็คือพื้นที่ปลูกป่า แต่เป็นป่ายางครับ ก็เห็นแล้วเนาะว่าอันนี้
สามร้อยไร่
พื้นที่ สามร้อย ไร่สำนักงานส่งเสริมการปลูกป่ากรมป่าไม้แปลงที่สามครับ ก็แปลงนี้ ข้างหลังที่เราวิ่งมาเมื่อกี้ก็เป็นป่ายางครับ แต่สามร้อยไร่ตรงนั้นน่าจะเป็นพื้นที่ที่เขาปลูกป่าไว้แล้วครับ ด้วยยางพาราครับ เมื่อก่อนนี่คือป่ายาง
เนี่ยป่ายาง
อ๋อ นี่คือต้นยาง
ตรง ตรงนี้ร้อยร้อยสามไร่พื้นที่ตรงเนี้ย
อืม
ร้อยสามไร่ แล้วก็มันมีตรงนู้นอีกหกสิบ
ก็คือกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยเรียกร้องพอคืนผืนป่าได้เขาปลูกเลย
คือเอาตอนแรกเราก็แจ้งไปที่ป่าไม้
อ่า
เขาก็ยืนยันว่าตรงเนี้ยเป็นที่เอกชน
อืม
อันนี้ว่าเราก็ เรารู้ว่าตรงเนี้ยเคยมีคำสั่งศาลปีห้าแปดโดย
อืม
ท่านกำนันมนัส
อืม
ผลแจ่มเป็นคนกำนันห้วยใหญ่เขาก็มาทำการยึดกับฝ่ายปกครองอ่ะแล้วก็เอาป่าไม้มาลง
อืม อืม อืม
แล้วก็ยึดคืนได้แล้วพอมาปีหกสิบเขาก็ตัดต้นยางหมดเลย
อืม
เนี่ยนี่คือตอมัน
อืม ฟังฟังคำพี่เขาพูดแล้วผมสรุปให้เลยว่า ก็ป่าไม้ผู้ดูแลป่าไม้แหละครับ ก็คิดเอาเองกันแล้วกันเนาะ <laughs> ไม่ต้องพูดเยอะ
อ่าแล้วแล้วก็ แล้วเขา แล้วเขาก็มาปลูกมันต่อไอ้คนที่ทำ
เออ
คนที่ทำเอ่อยางเนี่ยแหละ
เออ
เขาก็มาปลูกมันแต่เขานึกว่าเราไม่รู้ไง
เออ อืม
พอเขาเราก็รู้ว่าเราเราก็ขึ้นเขาไผ่อยู่ประจำอยู่แล้วแล้วก็รู้ว่าตรงนี้มันมีคดีอยู่อะไรเงี้ย
อืม เอา
อ่า
เรามาอยู่ตรงที่มีคดีครับ เรามีความขัดแย้งอยู่ตรงนี้แล้วเราจะมีความขัดแย้งเขาไหมเนี่ย
อ่าตรงนี้จบแล้วตรงนี้จบแล้ว เขาฟ้องกันจบแล้ว
เอาจบแล้วใช่ไหมครับค่ะ
ใช่แล้วก็ก็เขามาปลูกมันเราก็เลยทำการตอนแรกป่าไม้ก็บอกว่าตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ป่า
อ่า อืม
เป็นที่ของชาวบ้านเขา
อ่า
ก็เลยให้ปวชพามา
ถ้าไม่มีอำนาจสูงสุดเขาก็ไม่ยอมรับครับ อันนี้คือ กฎของสังคมที่ทำเป็นประเพณีต่อกันมานะ ไม่รู้ว่าพื้นที่ตรงนี้ หรือพื้นที่ตรงไหนในประเทศไทยจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้ แต่สิ่งที่รู้เขาปลูกป่าแล้วได้ชีวิตกลับคืนมาครับ ไป จากป่าที่โล้นเตียนครับพวกเขาทำให้พื้นที่ตรงนี้กลายเป็นผืนป่าได้ยังไงเดี๋ยวไปดูจุดที่พวกพี่ๆเขาเนี่ยสร้างป่าให้เป็นป่าจริงๆครับ เราก็พูดเลยพี่ว่าป่าเนี่ยเราปลูกมาทั้งหมด จนสุดท้ายมีวันหนึ่งปลูกไปปลูกมาบอกว่าพวกเราปลูกป่าผิดกฎหมายเอาแค่นั้นอ่ะ
เขาไผ่มันไม่มี
อ๋อมันมีเอกลักษณ์ของมันก็คือชื่อเขาไผ่แต่ไม่มีต้นไผ่พวกพี่เขาก็เลยเอาต้นไผ่มาปลูกในป่านี้ครับ
เนี่ยแล้วข้ามไป
อ่า
ถ้ามีบัวตะเคียนก็มีทางนู้นหลาย
โอ้โหนี่ป่าไผ่เลยใช่ไหมนี่
นี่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 
อันนี้คือพามาดูครับว่าต้นไม้ที่ประชาชนมือประชาชนไม่มีงบประมาณจากหน่วยงานอื่นนะครับ
ไม่ได้ขอเขา
ก็ประชาชนก็เป็นคนที่เอาต้นไม้ขึ้นมาปลูกเอง
พี่พี่เขาขุด
ฮะ
ปลูกสองรอบแล้วตรงเนี้ย นะ
ครับ
เนี่ยต้นนี้รอด รอดไหม
ก็ภูมิใจกับกลุ่มนี้นะเป็นกลุ่มเล็กๆแต่ทำคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดินอีกเยอะเลย